สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎห้าข้อ คือกฎการเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์ ซึ่งกฎห้าข้อ ข้อที่สามเขาเรียกว่ากฎการเลือกเรียน เพื่อให้มนุษย์ก้าวพ้นมิติแห่งยุค ระบบการเรียนการศึกษาได้มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอด จำได้ไหมว่าภาพเหตุการณ์ตั้งแต่เรียนในห้องเรียนโรงเรียนวัดกระดานใช้กระดานชนวนหรือดินสมุดปากกาดินสอนั้น หรือตึกใหญ่ๆก็เริ่มจะสูญหายไปเป็นต้น ซึ่งจะสอดคล้องกับสถาบันใหญ่ๆอย่างเช่น World Bank UNESCO ได้ทำแพลตฟอร์มงานวิจัยไว้เป็นไว้ถึงระดับ ห้า ระดับด้วยกัน เรียกว่า Scenario หนึ่งถึงห้า ซึ่งจะปรากฏการณ์ดังนี้ ยุคของ Scenario หนึ่ง ก็คือของการปรับตัว บางสถาบันปรับตัวได้ บางสถาบันก็ปรับตัวไม่ได้ก็ปิดตัวลง เรียกว่าระบบออนไลน์มาทำร้ายกฎ Scenario หนึ่ง อย่างสิ้นเชิง Scenario สอง ก็คือจะเป็นการผสมผสานระหว่างศาสตร์ทุกศาสตร์หรือแขนงต่างๆ เรียกว่า Blend Learning และจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นครูคนเดียวสามารถสอนได้ทั่วภูมิภาคหรือทั่วโลก Scenario ที่สาม คือการเชื่อมโยงโลกทั้งโลกเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะเทคโนโลยีการเรียนการศึกษามีความสำคัญมากในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะการตลาด Scenario ที่สี่ ก็คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ง่ายขึ้น เช่นสถาบันเป็นบุคคลมากขึ้น มีสมาร์ทโฟนในการที่จะเชื่อมโยงเป็นระบบการเรียนอย่างเช่น Micro Learning หรือนั่น Moodle ระบบ Moodle เป็นต้น นี่คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลง Scenario ที่ห้า ก็คือ เอ่อ เอ ไอ หรือ robot เริ่มมาเข้ามีบทบาทในสิ่งที่จำเจหรือมาจดจำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีความสำคัญมากในยุคตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองเริ่มสับสนในการเรียนระบบการเรียนของโลก ดังนั้นทางสถาบัน Poj Academy ของเราได้นำเสนอนวัตกรรมใหม่ เรียกว่ากฎห้าข้อในการเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์ เพื่อให้ก้าวพ้นแต่ละมิติแต่ละยุค กฎห้าข้อได้แก่ หนึ่ง การเลือกคู่ครองให้ถูก สอง การเลือกมีลูกให้ถูก สาม การเลือกเรียนให้ถูก สี่ การเลือกอาชีพการงานให้ถูก ห้า การเลือกสังคมที่อยู่บ้านเลขที่หรือฮวงจุ้ยถูก นี่คือลักษณะของกฎการเปลี่ยนแปลงให้ทุกคน ก้าวพ้นมิติแห่งยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมหัศจรรย์ สนใจปรึกษาได้ที่สถาบัน Poj Academy สวัสดีนะครับ